สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมช่อง anime พูดไปเรื่อยนะครับผม วันนี้ก็อยากจะขอบอกก่อนนะครับว่าหลังจากวันนี้ที่ผมลงคลิปนะครับ อีก สาม วันนะครับผมจะขอหยุดนะครับ นับจากวันนี้นะครับ ซึ่งเราจะเจอกันอีกทีวันที่ สิบสาม นะครับผม ผมก็จะมาอัปเดตในวันนั้นนะครับ ก็ขอพักปากพักคอก่อนนะครับผม ก็ในช่วงนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่กดติดตาม จนทำให้ผมครบ หนึ่งร้อย คนก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคน แล้วก็สำหรับคนที่มารับชมคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ช่วงวันหยุดยาวสักพักก็มีใครที่คิดจะไปไหนหรือว่าใครอยากจะพูดคุยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างนี้ได้นะครับ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้เราจะมาแนะนำ anime นะครับ เรื่องที่จะเอามาเล่านะครับ นั่นก็คือ Mizu Zokusei no Mahoutsukai นะครับ หรือแปลว่าจอมเวทวารีนะครับผม ก็เป็น anime ที่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะเป็นนอกกระแสไหมหรือว่ามีใครเคยดูบ้างก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างได้นะครับ เรื่องนี้นะครับก็จะเป็นแนวเวทมนต์ต่อสู้แล้วก็ต่างโลกนะครับผม เราก็จะมาพูดถึงเนื้อเรื่องย่อกันนะครับ เนื้อเรื่องนะครับเปิดมาก็เจอกับสถานที่ธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็สงบสุขนะครับผม ซึ่งยังไม่มีอะไรนะครับ จนผ่านมาสักพักหนึ่งนะครับผมภาพก็ได้ตัดมาที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ อยู่กลางป่านะครับผม ก็มีคนอาศัยในบ้านเพียงคนเดียวนะครับ เป็นผู้ชายที่มีชื่อว่ามิฮาระเลียวนะครับ หรือเรียกเขาสั้นๆได้ว่าเลียวนะครับผม เราก็จะมาเล่าเรื่องก่อนที่จะมาถึงจุดนี้นะครับ ก็ต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนนะครับว่าณที่แห่งหนึ่งมีแต่แสงสว่างแล้วก็ความว่างเปล่านะครับ ซึ่งเลียวเราเนี่ยได้พบปะกับชายคนหนึ่งที่ไม่รู้ทั้งชื่อแล้วก็ไม่รู้ที่ไปที่มานะครับ ซึ่งสถานที่ที่เลียวอยู่เนี่ยความเป็นจริงนะครับ มันคือสวรรค์นะครับผม เพราะว่าเลียวตอนนี้เนี่ยได้เสียชีวิตแล้วนะครับผม ซึ่งเลียวเนี่ยเกิดอุบัติเหตุรถชนนะครับทำให้เสียชีวิตคาที่นะครับ ส่วนผู้ชายคนนี้นะครับที่มาพูดคุยกับเลียวเนี่ยเขาไม่ใช่พระเจ้าแต่อย่างใดนะครับ แต่เขาคือเทวดานะครับผม เทวดาคนนี้นะครับมาเพื่อหาสถานที่ให้กับเลียวนะครับผมได้เกิดใหม่ตามคำขอของเลียวนะครับ ได้ตามปรารถนาเลยนะครับ หรือเลียวขออะไรเนี่ยก็จะได้ในสิ่งนั้นเลยนะครับผม ซึ่งเลียวของเราก็ได้ตอบไปว่าขอชีวิตที่ slow life นะครับ เลียวจะได้ไปเกิดใหม่ที่โลกเวทมนต์นะครับผม สถานที่แห่งนั้นเนี่ยชื่อว่าไฟนะครับ และเลียวก็ จะได้รับความสามารถในการใช้ธาตุวารีนั่นเอง ซึ่งป่าที่อยู่รอบบ้านนะครับ นั่นก็คือ ป่าลอนโดนะครับ ก็ได้เตรียมบ้านและอาหารสำหรับสองเดือน แถวบ้านนั้นจะไม่มีสัตว์ที่ดุร้าย เป็นที่ปลอดภัยจากข้างนอก เพราะมีอาคมรอบบ้านนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมพูดเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เทวดานะครับ ได้ สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้เลียวได้อยู่ที่ที่ตรงนี้นะครับ ก็เรื่องราวก่อนหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ในระหว่างที่ไม่มีอะไรทำก็ได้ลองใช้เวทมนต์ของตัวเองเล่นๆ แล้วก็มีความรู้สึกตื่นเต้นนะครับผมสำหรับคนที่เกิดใหม่ แต่เรื่องนี้ก็แปลกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงที่ว่าเกิดใหม่แล้วปกติทุกคนเนี่ยจะมีความทรงจำที่หายไป แต่อันนี้กลับยังมีความทรงจำที่ยังหลงเหลืออยู่ และจำได้ทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นอะไรที่แปลกเหมือนกัน หรือถ้าทุกคนคิดว่ามีแนวนี้ที่เหมือนกัน ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างได้นะครับ ผ่านวันเวลามาสักพักหนึ่งนะครับผม จนกระทั่งเมื่อคิดถึงเรื่องอาหารเนี่ย ก็ต้องรีบฝึกฝนนะครับ ให้ตัวเองเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น เพื่อที่จะได้ออกไปหาของแล้วก็ล่าอาหารนะครับผม ซึ่งของในบ้านเนี่ยก็เริ่มน้อยลง รวมถึงอาหารก็น้อยลงเช่นกันนะครับผม อย่างที่เราบอกกันไปว่าอาหารเนี่ยอยู่ได้เพียงแค่สองเดือนเท่านั้นนะครับ เป็นเราเนี่ยแน่นอนว่าสองเดือนยังไงก็อยู่ไม่พอนะครับผม แล้วก็จะหมดไวมากเลยนะครับ แล้วยิ่งอาหารเรามีน้อย การฝึกฝนของเราก็ต้องเข้มงวดมากนะครับผม เลียวนะครับก็ได้มีการฝึกฝนอย่างหนักนะครับผม แล้วก็ได้ใช้พลังให้จากน้ำเนี่ยให้มีอาวุธที่มีคุณภาพมากขึ้น หรือทำให้น้ำเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งเพื่อที่จะให้พร้อมรบ หรือทำให้ใช้อาวุธได้คล่องแคล่ว แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยตายในครั้งเดียวนะครับผม จนผ่านไปวันแล้ววันเล่านะครับ กว่าจะทำให้สำเร็จนะครับผม ก็กว่าเลียวนะครับจะโจมตีให้รวดเร็ว หรือว่าจะเป็นการสร้างพลังให้ไวขึ้นนะครับผม หรือจำนวนนะครับ ก็ทำเอาเสียพลังเวทไปเยอะพอสมควร แล้วก็เสียเวลาไปหลายวันพอสมควรนะครับผม จนเมื่อถึงเวลาที่ทุกอย่างพร้อมนะครับ ก็ได้เข้าไปลุยในป่า ในระหว่างทางนะครับ ก็ได้หาของได้เจออะไรนู่นนี่นั่นนะครับผม แต่จังหวะนั้นนะครับกำลังหาอยู่นะครับผม จู่ๆก็ได้เจอกับโบอา หรือพูดสั้นๆอีกอย่างว่าหมูป่ายักษ์นั่นเองนะครับผม ก็ได้มีการปะทะกันนะครับผม ในระหว่างที่หมูป่าเนี่ยวิ่งมานะครับ เลียวเนี่ยขาดันไม่ขยับนะครับผม แล้วก็ยังดีนะครับที่หลุดหรือว่ากระโดดออกมาทันนะครับผม ทำให้หมูป่าเราเนี่ยพลาดเป้าไปนะครับ ก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราคาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่ากลัวนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เลียวเราเนี่ยไม่ยอมตายแน่นอนนะครับผม ก็ได้ลองใช้พลังที่ฝึกฝนมาอย่างหนักนะครับ เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดและนำอาหารกลับไปด้วยนะครับผม แล้วไม่ยอมตายเด็ดขาดนะครับ และสุดท้ายนะครับ เลียวก็ได้ใช้พลังเวทจัดการหมูป่ายักษ์ได้สำเร็จนะครับผม ในที่สุดก็เอาชนะและใช้เวทมนต์ได้ สำเร็จแบบสมบูรณ์นะครับ ก็ขอจบการเล่าเรื่องย่อประมาณนี้นะครับผม ซึ่งเนื้อเรื่องย่อเนี่ยที่มันดูไวนะครับ เพราะว่าเล่ามาถึงตรงหมูป่ายักษ์เนี่ยก็กินมาแล้วครึ่งตอนนะครับผม ซึ่งในตอนแรกก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ตอนท้ายๆเนี่ยบอกเลยว่ามีอะไรมากมายแน่นอนแล้ว ตอนอื่นๆก็จะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมากกว่านี้นะครับผม สำหรับเรื่องนี้นะครับก็มีทั้งหมด ห้า ตอนนะครับผมในณตอนนี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็อยากให้ลองไปดูนะครับ ส่วนเรื่องนี้นะครับ ถ้าถามว่าน่าสนใจตรงไหน เริ่มจากเรื่องแรกเลยครับ สัตว์ในป่าแห่งนี้นะครับผมสามารถวิวัฒนาการได้นะครับ ซึ่งจะทำให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับผม และรูปร่างก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ก็อยากให้ลองไปดูนะครับผม ส่วนที่สองนะครับ เลียวเนี่ยได้ดาบอันแข็งแกร่งด้วยนะครับผม ซึ่งดาบนี้เนี่ยจะได้มาจากใคร หรือว่าจะแข็งแกร่งขนาดไหนก็อยากให้ไปดูด้วยเช่นกัน อย่างที่สามเลียวมีความลับ หรือก็คือเลียวนะครับ มีพลังที่ซ่อนเอาไว้ หรือพูดง่ายก็คือว่าเทวดานะครับ ตอนที่อ่านกฎของที่นี่นะครับ ซึ่งลืมอ่านอีกอย่างนั่นก็คือเลียวเนี่ยเป็นอมตะด้วยนะครับผม พูดถึงขนาดนี้เนี่ยก็ต้องไปดูแล้วล่ะครับว่าเลียวเราเนี่ยจะมีความสามารถอะไร และอมตะเนี่ยจะอมตะได้ขนาดไหนก็ต้องลองดูนะครับผม และอย่างสุดท้ายนะครับ เรื่องนี้มีแนวต่อสู้มากกว่านี้แน่นอนนะครับผม ก็อยากให้ลองไปดูกันจริงๆนะครับ เรื่องภาพนะครับผมก็สวยไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นภาพกาวจนแตกอะไรขนาดนั้นด้วยนะครับผม ก็ถ้าใครชอบสายเวทมันๆก็สามารถมาดูเรื่องนี้ได้เช่นกันนะครับ ตอนแรกก็อาจจะมีเบื่อบ้างนะครับ ก็ทนดูนิดนึงนะครับผม ถ้าใครดูเรื่องนี้นะครับ ก็จะมีความตื่นเต้นในช่วงหลังกลางตอนนะครับ ก็ไม่อยากให้ดูจนเบื่อแล้วก็ข้ามตอนไปนะครับผม ก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับกับเรื่องนี้ ก็ถ้าหากว่าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างกันได้นะครับ พูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใครไม่ชอบกดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย